22 ตุลาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 257 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญขอบคุณ EP ที่ผ่านมาท่านผู้ชมมา EP ล่าสุดเมื่อวานนี้เนาะ ก็เป็น EP ที่256ใช่ไหมป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยฮะ ก็ เป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะมีนักสะสมเข้ามาร่วมสนุกกับช่องของป.ปลานั้น ตลอดเลยเนาะถึงจะไม่มีจำนวนมากสักเท่าใดนักเพราะยังเป็นช่องเล็กๆแต่ป.ปลาก็ฝากขอบคุณฮะที่ให้ความไว้วางใจเนาะก็การซื้อเหรียญเนี่ยโอ้โหป.ปลาเข้าใจเลยท่านผู้ชมฮะยังเป็นช่องที่เล็กๆไม่มาตรฐานพอแต่นักสะสมเนี่ยกล้าที่จะโอนเงินมาให้ทางช่องเราก่อน <laughs> นะกว่าจะได้รับเหรียญเนาะป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆฮะที่ไว้ใจนะช่องของป.ปลาเป็นช่องรับซื้อจริงขายจริงท่านผู้ชมฮะ ขายจริงๆฮะอย่างเหรียญนี้ป.ปลาก็ขายจริงๆ <laughs> อ่ะท่านผู้ชมฮะเป็นไงฮะ เดี๋ยวป.ปลาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาวันนี้เรามีเหรียญเด็ดๆมาฝากกันบ้างมีบ้างท่านผู้ชมฮะเห็นไหมอ่ะเนาะแล้วก็มีทั้งเหรียญตกค้างจาก EP ที่แล้ว EP เมื่อวานท่านผู้ชมมาบางเหรียญก็มีอยู่เพราะนักสะสมนั้นก็เนาะบางคนบางท่านก็จองเหรียญแล้วเขาก็ ติดธุระ ไม่ได้เข้ามาคุยกับแอดมินแล้วก็จะจับเวลากันไว้ว่าภายในกี่ชั่วโมงนะก็จะมีการหลุดจองบางครั้งก็ติดมากันบ้างเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะอ่ะ จะได้ไม่เสียเวลานานป.ปลายิงยาวเลยนะฮะเดี๋ยวป.ปลาจะรีบไปนอน เมื่อคืนตื่นดึกฮะตั้งแต่เที่ยงคืนยังไม่ได้นอนเลยท่านผู้ชมฮะสนุกไปกับการงานเนาะเดี๋ยวหาเวลานอนตอนวันเอานิดนึงโอเคไหมอ่ะตรงนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกท่านผู้ชมมาสภาพผ่านการใช้งานหากดูตามภาพนี้ก็จะสดใสอยู่ใช่ไหมฮะโอเคเนาะผ่านการใช้งานฮะเรามี10วาระอยู่2แถวดูก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วาระมีอยู่2แถวท่านผู้ชมฮะนะก็เหรียญละ15 บาทเราจัดชุดไว้ให้10วาระเนาะก็ดูสภาพสีผิวเหรียญก่อนท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานแต่ว่าเขามีความสดใสอยู่เนาะโอเคไหมชุดละ150 บาท150 บาทเท่านั้นเองนะมีอยู่2ชุด10วาระไม่ซ้ำแล้วตรงนี้จะเป็น8วาระท่านผู้ชมฮะ8วาระก็เท่าไหร่120ใช่ไหมเหรียญละ15 บาทนะ8วาระเรามีอยู่1ชุด10วาระไม่ซ้ำเรามี2ชุดโอเคเนาะหลังจากนั้นป.ปลาจะเลื่อนเร็วเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะน่าคิดถึงฮะคิดถึงปี31ท่านผู้ชมฮะป.ปลาตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือเหรียญ10 บาทหายากอันดับที่1เนาะปีพ.ศ. 2531ป.ปลาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะอ้าวโทษทีเดี๋ยวนะท่านผู้ชมป.ปลาพลาดไม่ตัดคลิปแล้วล่ะ ปีพ.ศ. 2531ตรวจสอบสภาพแล้วแกะมาดูเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมมาสภาพขอบสวยกลางเหรียญหน้าหลังท่านผู้ชมฮะนวลเนียนแบบนี้เลย นะขอบนี่ท่านผู้ชมฮะเดิมๆเลยใช้ได้นะไม่มีรอยบินรอยงอรอยฟันเลย สภาพเดิมๆเลยอ่ะ ปกติเดี๋ยวๆเนี่ยปอปาขายราวๆเท่าไหร่งวดที่แล้วก็แบบเดียวกันเลยนะ2,100ใช่ไหมวันนี้อ่ะแอดมิน ปอปาจัดการให้ละนะก็คือขายเป็นชุดเลยชุดใหญ่เลยแล้วก็มาบวกกับปี41 42 34 43 53 44แต่ตรงนี้ก็เป็นเหรียญผ่านใช้ฮะถ้าชุดหนึ่งก็350ใช่ไหม350วันนี้รู้สึกจะมีปี46ให้ไปด้วยเนี่ยไอ้36ท่านผู้ชมฮะนะ รู้สึกจะเป็น เหรียญผ่านใช้ฮะที่เราซื้อขายกันในชุดละ350 บาทนะ350 บาทฮะเป็นวันนี้เป็นชุดใหญ่นะ <coughs> มาบวกปี31ด้วย2,100เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ2,100 300เป็น 2,450 บาทนะชุดนี้นะเดิมๆนะฮะนี่เหรียญใหม่เดิมๆเลยสภาพเดิมๆผิวเดิมๆแล้วก็ ขอบเดิมๆมาเพียงแต่ว่าเขาไม่ติดผิวไฟแบบแชมป์นะบอกกันตรงๆโอเคไหมฮะแต่ผิวไม่ต้อง สภาพขอบไม่ต้องเป็นห่วงท่านผู้ชมฮะนะปาตรวจสอบให้แล้วไม่ใช่อย่างนี้ก็แล้วกันนะสวยเลยแหละสวยเหมือนเหรียญที่แล้วนะ อ่ะใครอยากได้ฮะชุดนี้ ไม่ได้คิดค่าชุดอะไรเลยท่านผู้ชมฮะนะไม่ได้คิดค่าชุดอะไรเลย2,100บวก350เป็น2,450เดิมๆนะมีอยู่ชุดเดียวนะมีอยู่ชุดเดียวโอเคเนาะมาหลังจากนั้นเรามาดูฮะตระกูลชุดคุด5 บาทท่านผู้ชมฮะอ่ะใครล้างเป็นอ่ะล้างเป็นฮะก็ลองดูเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าคือปาปาเข้ามาแบบนี้ปาปาไม่ล้างแต่ปาปาดูแล้วฮะเนื้อในเขาสวยเห็นไหมฮะปากคุดเนี่ยอ้าเต็มพิกัดเลยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะโดนแดดโดนฝนโดนลมนะโดนความชื้นเนาะเขาก็เลยออกแบบนี้ที่จริงเป็นเหรียญที่สวยนะใช้ได้อยู่ใครล้างเป็นฮะแล้วแต่ชอบนะถ้าใครมีความสามารถล้างดูนะฮะขาแว่นแว่นตาทุกอย่างก็ยังใช้ได้ท่านผู้ชมฮะนะอ่ะใครอยากได้ฮะ ปาปาไม่ขายแพงหรอกโอ้ยท่านผู้ชมมาปากคุดนี่อ้าเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นปากคุดอ้าอยู่ไหมโอเคไหมอ่ะปื๊ดวางไว้ อ่ะก็ปาปาก็ขายตามสภาพให้แล้วกันนะเนี่ย ดูให้ขึ้นใจฮะ ดูให้ขึ้นใจง่ายๆเลยตีความหมายว่าสภาพเกรด C นะเกรด C เอาใครอยากได้ฮะชุดนี้ปาปาขอชุดละ ขอทุนคืน150 บาทเอาไปเลยฮะนะ150 บาทดูสภาพผิวก่อนนะอ่ะถ้าสวยปาปาขาย250 300 400ใช่ไหมอ่ะวันนี้ใครอยากได้150 บาทไปจบเลยฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นชุดนี้ไม่สวยนะแต่ชุดนี้เกรดแทบจะเกรด A เลยนะจะบอกให้นะนี่คือชุดปีพ.ศ. 2500 ดูท่านผู้ชมฮะ เหลืองทองติดเงาเลยเหลืองทองติดเงาเลยท่านผู้ชมฮะติดเงาทั้งหมดเลยสวยงามมากไม่ผ่านการใช้งานสวยจริงๆฮะไม่ได้ติดลายมาเลยสังเกตดูนะฮะอ่ะแล้วเหรียญนี้ก็โอ้โหสวยสุดๆท่านผู้ชมฮะประมาณนี้แหละโอกาสน้อยมากที่ปาปาจะนำเข้ามาได้ชุดนี้แน่นอนฮะสวยสวยกันจริงๆชุดนี้อ่ะปาปาขอก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะขอ400 บาทเต็มๆสักชุดได้ไหมเนาะ เพราะเหรียญใหม่เนี่ยปาปาก็ใช้ต้นทุนค่อนข้างจะไอ้นั่นเหมือนกันเนาะไหนจะเมาเอ่ยเลยเอ่ยเนาะช่วยปาปาช่วยกันฮะนะ ก็คือสวยกว่าทุกชุดที่ปาปาเคยจัดมามั้งเนี่ยอ่ะ ดูเอาฮะดูเอาเฉพาะเหรียญนี้ก็ ปาปารับมาไม่ใช่เหรียญละ 2-3 บาทนะโอเคนะ2 ปี2ชิ้นราคาเนี่ยนะปาปารับแบบเป็นทางการด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมนะเนี่ยมาดูอ่ะชุดนี้ใครอยากได้ฮะ400 บาทแต่ปาปาบอกไว้ก่อนนะเหรียญใหม่เขาก็มีร่องรอยเหมือนกันนะบางครั้งไม่ใช่ว่าจะไม่มีเอาเลยนึกออกไหมฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาใหม่และสวยจริงๆอะไรประมาณนั้นเหรียญใหม่ก็มีเกรดของเขาเหมือนกันท่านผู้ชมฮะนะอย่างเนื้อทองเหลืองเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นว่าติดแดงก็มีใช่ไหม ใช่ไหมฮะปฏิกิริยาของ สาร ส่วนผสมของเขานะท่านผู้ชมแต่เหรียญนี้แชมป์ใช้ได้เลยแหละนะก็ประมาณนี้แหละอ่ะเนาะปืดชุดละ400 บาทท่านผู้ชมฮะปาปาจะไปละได้400 บาทปาปาหนีเลยโอเคเนาะ <laughs> ตรงนี้ปาปาขอเหรียญละ30 บาทเอ้ยขอ40 บาทท่านผู้ชมฮะ30 บาทก็จะไม่ไหวนะ อ่ะสองเหรียญนี้สภาพก็ไกลกันน้อยนึงอ่ะแต่ปาปาขอเหรียญละ40 บาท40 บาทเอาไปเลยฮะท่านผู้ชมมาปีพ.ศ. 2534เหรียญ50 สตางค์ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ ไปหลังจากนั้นเหรียญละ40 40แล้วก็50 50เหรียญนี้ขอ100ดูสภาพนะฮะเหรียญนี้เต็มพิกัดฮะใกล้พิกัดเต็มทนขอ203แต่สำหรับเอเปกท่านผู้ชมฮะปาปาไม่ได้ทำรายการนานแล้วใครมีผิวไฟฮะปาปารับซื้อราคาสูงปาปาเพิ่งคลอดคลิปออกไปมั้งเพราะปาปาห่างเหินเหรียญเอเปกไปราวสักครึ่งปีนี่แหละ เดี๋ยวนี้ขอหน่อยละกันท่านผู้ชมฮะถือว่าเป็นเหรียญที่เต็มพิกัดเลยมา ความนิยมคู่ขี้สูสีแต่ปาปาต่อไปเนี่ยปาปาจะปรับปรุงแล้วนะฮะนะ เหรียญครุฑก็ราคาอยู่ที่เดิมนะสวยสุดเหรียญนี้ปาปาปรับเพิ่มให้ไปแล้วนะเพราะปาปาเห็นเล็งเห็นหลังจากนี้ไปก็คือจำนวนการผลิตแตกต่างกันระหว่าง1 ล้านเหรียญกับ5 ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ใครอยากได้230เหรียญนี้250อันนี้ก็จะเต็มพิกัดกว่านิดนึงนะเอเปกเต็มพิกัดกว่า250ฮะอันนี้203จำก็ได้ไม่เอ่ย10 บาทที่ลึกเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วมา ประมาณตรงเนี้ยชุดเนี้ยนะลองดูอ่ะ40 40อีกรอบฮะ50 50แล้วก็100แล้วก็203 250 บาทโอเคไหมเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ10 บาทกันบ้าง เนี่ยเหรียญละ10 บาทท่านผู้ชมใครอยากได้นะ5 บาทเรือหงส์อย่าบอกนะเป็นปี31ด้วยเดี๋ยวป้าปาตรวจให้นะฮะเป็นปีพ.ศ. 2530ท่านผู้ชมฮะนะจำนวนการผลิตก็ถือว่าไม่น้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยสภาพสวยๆใครมีก็ส่งมานะป้าปารับซื้อนะสภาพสวยสุดป้าปาให้อีกราคาหนึ่งสภาพนี้ป้าปาให้อีกราคาหนึ่งป้าปาขายออกเหรียญละ10 บาทมีกันอยู่4เหรียญ โอเคเนาะหลังจากนั้นเรามากันแบบดูสภาพเดิมๆฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูให้ดีนะฮะนะดูแล้วมันเหมือนเหรียญที่เปื้อนอะไรประมาณมองแต่ว่าลองสังเกตดูความคมชัดฮะท่านผู้ชมฮะดูความนูนดูความลึกของเหรียญโอเคไหม เหรียญละ20 บาทเหรียญละ20 บาทไม่ว่าจะเป็นปี20หรือ22แล้วปาปาเห็นความนูนของเหรียญนะ ความนูนของเหรียญเพราะเหรียญไม่ได้ผ่านการล้างมาโอเคไหมฮะถ้าเหรียญใหม่สวยสุดๆเลยก็อีกราคาหนึ่งวันนี้ปอปาขอ20 บาทละกันดูฮะดูความนูนเขาก็ผ่านการใช้งานแหละท่านผู้ชมแต่ว่าถูกเก็บไป จะเก็บไปก่อนจบก่อนที่จะอยู่ในระบบนานไงท่านผู้ชมนะความนูนเขาสวยงามมากก็ลองดูเนาะเหรียญละ20 บาทอ่ะโอเคฮะจบหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ26 บาทไม่ไปหน้ามาหลังเลยฮะคุดลักปอปาเหลือเกินคุด1 บาทปี17ท่านผู้ชมฮะ รับมาล็อตนี้ 2-3 ครั้งโอ้โหบอกว่าอยากอยู่กับปอปา ปอปาก็บอกว่าไปเที่ยวที่อื่นมั้งเถอะ <laughs> เหรียญละ26 บาทเท่านั้นเองฮะไม่มีขาแว่นเนาะ หลังจากนั้นมาดูปี54ท่านผู้ชมฮะปี54จับจองกันไว้นะปอปาก็จะหมดแล้วแหละปอปาก็จะหมดแล้วแหละใครอยากได้ฮะเหรียญละ18 บาทหรือ19 บาทนี่แหละไปถามแอดมินดูนะสวยท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานแต่ว่า เขาไม่ได้ผ่านการล้างมานะสภาพเดิมๆถ้าผ่านการล้างมานี่ราคาตกหวบนะปอปารับซื้อราคาตกปอปาให้แอดมินแยกเลยนะฮะอันนี้เป็นสภาพเดิมๆท่านผู้ชมฮะอย่างน้อยๆเขาก็ติดอยู่1 ใน 10นะเพียง3 ล้านเหรียญเองอ่ะ3 ล้านเหรียญราคาก็ไม่ได้สูงเลยท่านผู้ชมยังอยู่ที่10 กว่าบาทอยู่เลยเนาะใครจับไปตอนนี้ได้ก็ดีนะจับไปที่ตอนนี้ได้ก็ดีอ่ะปอปามีสภาพไม่ผ่านการ ไม่ผ่านการล้างเหรียญไม่ผ่านการล้างสวยอยู่แล้วท่านผู้ชมดูให้เป็นดูให้ดีนะฮะโอเคไหมเหรียญละ18หรือ19 บาทนี่แหละไปคุยกับแอดมินเอานะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ90ปอปาไล่เร็วเลยนะฮะ เหรียญละ90 บาทฮะถ้าหากสภาพแชมป์ก็ราคาสูงกว่านี้เดี๋ยวปอปานานไปเนี่ยปอปาจะเลือกเก็บเหรียญสวยไว้แล้วล่ะปอปาเล็งเห็นว่าเขาเป็นเหรียญโบราณนะราคานี้ปอปาถือว่าต่ำจนเกินไปแต่ไม่เป็นไรฮะเราไปตามการเวลาท้องตลาดด้วยเนาะแต่ก็ไม่ใช่ขั้นเทพด้วยแหละอ่ะแต่นี้ก็สวยอยู่อ่ะ90 บาทไปเลยฮะไปเลยไปเลยใครอยากได้ฮะเดี๋ยวนานไปปอปาก็จะเลือกเก็บเอานะทุกเหรียญเลยทุกชิ้นราคาปอปาจะเริ่มเลือกเก็บงานไปแล้วล่ะเนาะโอเคไหม90 บาทเหรียญรัชกาลที่8 25 สตางค์ปี2489เนื้อดีบุก จบที่90 บาทต่อเหรียญโอเคไหมหลังจากนั้นมาท่านผู้ชมฮะ อ้าวเนี่ย เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนะสภาพก็นี่แหละนะเหมือนเขาอย่างท่านผู้ชมอะไม่ผ่านการใช้งานก็จริงเนาะแต่ว่าก็โดนอากาศโดนลมแต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันสภาพนี้ก็ถอยหลังมาเอาตรงนี้ก่อนนะมาใครอยากได้ เหรียญ150 บาทฮะสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้นะรุ่นนี้รุ่น150 บาทเดี๋ยวก็จะมีรุ่น200รุ่น250 300ปอปาไม่มั่นใจปอปามีอยู่กี่รุ่นท่านผู้ชมฮะแทบจะแบบ โอ้โหไม่มีเวลากันเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะพระเศียรโตเนาะถ้าพูดถึงตำนานก็หายากแหละแต่ปัจจุบันนี้เขาน่าจะเผยโฉมมาเยอะแล้วมั้งเนาะอ่ะโอเคฮะสภาพนี้150 บาทมีกันอยู่ไม่กี่เหรียญสภาพนี้หมดแล้วนะท่านผู้ชมหมดแล้วนะฮะหรือยังไงถ้าจะยังไงเดี๋ยวก็ปอปาไปดูว่าจะมีเข้ามาใหม่ไหมก็เป็นผู้รับซื้อเนาะก็ต้องรับมาเรื่อยๆใช่ไหมถ้าไม่มากจนเกินไป <laughs> วันนี้ปอปาขายให้150 บาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาเหรียญละ30 บาทอ่ะเนี่ยเนาะ ใครอยากได้ฮะใครอยากได้แบบนี้มีอยู่2เหรียญเหรียญละ30 บาทถ้าสวยเปี้ยขั้นเทพเงาวุบวับเลยก็ตก 40-50 นะบางทีปาปาไม่ได้ย้ำสภาพผิวเหรียญก็ไม่ใช่ปาปาขายราคาเดียวปาปาจะบอกทุกชิ้นราคาเลยปาปาไม่ขายของราคาเดียวอยู่แล้วโอเคนะบางทีปาปาจะลืมบอก ทางด้านคุณภาพผิวเหรียญเหมือนดูปาปาจะขายต่ำเกินไปประมาณนี้โอเคเนาะมาหลังจากนั้นเนี่ยเหรียญละ20 บาทเดินการกุศลฮะเดินการกุศลมีกันอยู่2เหรียญนะราคา20 บาทเนี่ยนะ หลังจากนั้นมาดู25 บาทสวยขึ้นมานี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะถ้าเป็นเนื้อเงินราคาก็จะสูงกว่านี้แต่ปาปา ไม่ได้ทำรายการนะและอย่างปาปายังไม่อยากทำเพราะก็คล้ายๆกันต้องไปชั่งน้ำหนักอีกและอีกนะก็เอาไว้มีเวลาพอซะก่อนนะรายการอื่นๆเราก็เดินกันแม่นยำอยู่แล้วตรงนี้ปาปาก็เลยทิ้งไว้ก่อนเอาเนื้อนิกเกิลนะผู้ชมฮะสภาพแบบนี้ผ่านการใช้ละมั้งโอเคไหมแต่ว่ายังสวยงามอยู่เหรียญละ20 บาทถ้าตรงนี้สวยกว่าเหรียญละ25 บาทอ่ะมีกันอยู่ประมาณนี้เองหรือใครอยากได้เหรียญละ120 บาทท่านผู้ชมฮะ120 บาทนี่คือเหรียญ1 บาท 3 รอบไม่ผ่านการใช้งานฮะความเงาของ เหลืองยังเหลืออยู่ท่านผู้ชมฮะนะเห็นไหมฮะโอเคเนาะ น้ำทองยังจับกันอยู่เลยเนี่ยใครอยากได้120 บาทไม่แพงเลยท่านผู้ชมฮะปาปามีอยู่เหรียญเดียวนะไม่รู้สวยๆนี่จะได้มาอีกเมื่อไหร่ปาปาไม่มั่นใจมาจบได้ยังตรงนี้มาหลังจากนั้นมาดูปี29ช่อฟ้าสั้นท่านผู้ชมมาสภาพผ่านการใช้งานนะขอบก็ประมาณนี้ทั้งหน้าและหลัง ใครอยากได้อ่ะปาปาให้ไปฮะช่อฟ้าสั้น200ปาปาขอ280 บาทนะขอ280 บาทโอเคไหมฮะ อ่ะหลังจากจบปี29ช่อฟ้าสั้นเรามาดูเหรียญละ500วันนี้ปาปาให้เหรียญละ500ทั้ง2เหรียญเลยนะปาปาดูสภาพแล้วปาปาดูสภาพแล้วอ้าวนะเดี๋ยวจะหาว่าโมเมฮะท่านผู้ชมฮะปาปาให้ดูเหรียญปี29ก่อนเนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะประมาณเนี้ยนะ เหรียญเด็ดดูหน้าหลังกันก่อนเนาะเวลาบอกราคาไปแล้วก็จะได้ให้ดูหน้าหลังกันไปถ้าหากปาปาไม่ลืมเหรียญนี้280 บาทนะ หลังจากนั้นเหรียญละ500 บาทดูด้านหลัง เนี่ยสภาพก็สวยอยู่เลยแหละท่านผู้ชมที่จริงขาย550ยังได้เลยไม่เป็นไรฮะปาปาคืนนะคืนน้ำใจให้กับ FC ช่องของปาปาเนาะก็อาจจะมีบินมีงอกันบ้างแต่ดูภาพรวมแล้วท่านผู้ชมฮะ500ไม่แพงเลยหายากอันดับที่2อ่ะดูเรียบร้อยนะฮะราคา500แน่นอนฮะคุณภาพเหรียญก็ต้องหย่อนกว่าราคา550 600แน่นอนโอเคไหมฮะ กลางเหรียญเขาสวยดีแต่เขาก็มีปัญหาเรื่องขอบเนาะเห็นไหมฮะอ่ะดูเอาอ่ะทั้งสองเหรียญนี้สภาพใกล้เคียงกันเลยโหขายไม่เอาตอนนี้ไม่ได้นะมีอยู่2เหรียญเท่านั้นเองนะเหรียญละ500ไปเลยฮะท่านผู้ชมจบเลยปีพ.ศ. 2546 ผ่านการใช้งานสภาพสวยนะไม่เอาตอนนี้ใครไม่เอาพรุ่งนี้ปาปาขาย550นะ <laughs> โอเคเนาะมาหลังจากนั้นท่านผู้ชมมานี่คือเหรียญ25 สตางค์หากเป็นเหรียญปกติธรรมดายอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชมฮะ600 กว่าล้านเหรียญหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานนะพูดถึงปีพ.ศ. 2500 นะปปาแทบจะไม่รับซื้อเลยบางคนก็ส่งมาแลกเท่าหน้าเหรียญนะปีพ.ศ. 2525 สตางค์เนี่ยรูปแบบปกติธรรมดานะ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นปกติธรรมดาซื้อมาในราคาเหรียญละ1 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมเพราะเขาผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญเนาะโอเคไหม แต่เหรียญนี้เขาไม่ปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะเขามีความพิเศษแปลกท่านผู้ชมฮะปั๊มผิดพลาดดูนะฮะปปาตั้งด้านก้อยหมุนปื๊ดอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นการปั๊มผิดพลาดเลยขวางไปด้วยเล็กน้อยด้วยซ้ำอ่ะนะเหรียญนี้ผ่านการใช้งานเล็กน้อยแต่ปปาว่าถือว่าแจ่มเลยนะท่านผู้ชมแจ่มเลยแหละเอาเหรียญนี้ใครอยากได้ เหรียญนี้ใครอยากได้ เหรียญละ รู้สึกจะเท่าไหร่นะแอดมินบอก เอาโอเคครับปปาตั้งไว้ที่เหรียญละ4 หรือ500เนี่ยท่านผู้ชมแอดมินเหรียญนี้เท่าไหร่ครับ เหรียญแรก400ใช่ไหม โอเคท่านผู้ชมฮะแอดมินบอกว่าเหรียญนี้400ตามสภาพฮะนะดูเอาท่านผู้ชมฮะแต่ปปาบอกเลยเหรียญ25 สตางค์ได้สภาพผ่านการใช้งานและแจ่มขนาดนี้ปปาบอกเลยนะฮะ500ยังขายได้เลยนะ400ถ้างั้นไม่รอช้าท่านผู้ชมฮะสภาพนี้ผ่านการใช้งานน้อยมากเอาไปเลย500สภาพ คนละสภาพ แต่ว่ารูปแบบปั๊มผิดพลาดใกล้เคียงกันเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะตามสภาพนะเหรียญนี้400เหรียญนี้500นะเหรียญนี้500หลังจากนั้นมาดูเหรียญละ900ท่านผู้ชมฮะ1 บาทรัชกาลที่9ท่านผู้ชมฮะอ่ะพลิกให้ดูกันเลยไม่ต้องลีลาพระเศียรตรงตรงเป๊ะด้วยท่านผู้ชมฮะปีรู้สึกจะเป็นปี56ใช่ไหมเนี่ยอ่ะ นะเหรียญละ900 บาทปปาจะลองดูนะถ้าสวยกว่านี้ปปาขายเป็นพันนะฮะเหรียญนี้ก็ถือว่าสวยแล้วแหละแต่ว่าไม่ใช่เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบแชมป์นึกออกไหมฮะถ้าแชมป์ปปาขายพันเป็นพันกว่าด้วยโอเคไหมอ่ะเหรียญนี้ปปาขอ900 บาท900 บาทตัวนี้เป็นกำลังโอ้โหเป็นกระแสความนิยมค่อนข้างโอ้โหท่านผู้ชมฮะระเบิดตูมตามเลยสำหรับรูปแบบการปั๊มผิดพลาดพระเศียรตรงโอเคนะฮะอ่ะปปาวางไว้จบตรงนี้ใกล้จะจบแล้วท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้พระเศียรตรงพระเศียรขวางรีบนะรีบนะถ้างั้นเดี๋ยวหมดนะฮะเดี๋ยวหมดนะฮะอ่ะโอเค อ่ะเนี่ย เริ่มจะเข้ามาเยอะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะนี่คือตาจปลท่านผู้ชมฮะอัดนะโอเคไหมดูนี่ก็อัดท่านผู้ชมฮะนะแล้วนี่ก็อัดเป็นพระสยามเทวาตรงนี้เป็นตาจปลวันนี้ปปาขายมาเหมาให้กันไปเลยท่านผู้ชมฮะเพราะเหรียญจะเข้ามาอีกแล้วนะจะมากหรือน้อยปปาไม่รู้เขาบอกจะเข้ามาอีกแล้วนี่ยังไม่เห็นเหรียญเลยนะแต่ว่าอ่ะมาลดราคาแล้วใช่ไหมเอาใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ จากเหรียญละ200 บาทมา หลุดจองไงท่านผู้ชมเนี่ยหลุดจองทั้งหมดเลยนะหลุดจองแต่ปาปาไม่ว่าอะไรท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเขาก็เคยเป็น มาแบ่งปันเหรียญในช่องของปาปาเนาะบางครั้งคนเราก็ติดธุระบ้างใครอยากได้ฮะ เหรียญละ150 บาทปกติจะเหรียญละ200นะปาปาตั้งราคาไว้เองนะที่ซื้อขายกันประจำนั่นแหละสภาพนี้เหรียญละ200นะ3เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ150เหลือ150 บาทนะหลุดจองมานะแต่เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นอัดใช่ไหม150แต่เหรียญนี้ปาปาขอ200นะปาปาบอกตรงๆเลยปาปายังไม่ทำรายการเฉยๆนะปีจำนวนปีที่ผลิตเนี่ยเขาผลิตน้อยกว่าอัดนะท่านผู้ชมนะฮะหลายคนเห็นว่าเป็นเหรียญเล็กก็เลยไม่ได้ใส่ใจจำนวนการผลิตเนี่ยน้อยกว่านะอย่างยกตัวอย่างปีนี้ผลิตออกมาสัก14 ครั้งยกตัวอย่างนะ14 ครั้ง14 ปีพศอะไรประมาณเนี้ยแต่เหรียญนี้เขาจะผลิตแค่6 ครั้งเองท่านผู้ชมนะฉะนั้นถ้าเล็งความเป็นถ้าเข้าไปศึกษาเหรียญนี้ผลิตน้อยกว่าแล้วก็จะหาครบชุดได้ยากกว่านะหาครบชุดได้ค่อนข้างแต่ยากกว่าเหมือนกันท่านผู้ชมฮะหรือไม่ก็ใกล้เคียงกันเลยแต่ปาปาดูเหรียญนี้แล้ว เหรียญโสรสเนี่ยนะมีทั้ง ตาจอปลอแบบนี้แล้วก็จะมีพระสยามเทวาด้วยถ้ามากันแบบครบชุดเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็เอาเรื่องเลยราคาเหรียญนี้ปาปาเขา200เท่าเดิมก่อนนะโอเคไหมอ่ะ200เท่าเดิมมาหลังจากนั้น2เหรียญนี้ฮะเนื้อดีบุกดำฮะเหรียญของรัชกาลที่4ฮะตาพระมหามงกุฎพระแสงจากด้านหลัง2เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะไปเลยฮะอ่ะปาปาขอเหรียญละ100 บาทเอง100 บาทเองนะตามสภาพนะตามสภาพโอเคไหมเหรียญละ100 บาทดูเอาท่านผู้ชมฮะหลุดแล้วหลุดอีกจองแล้วจองอีกแต่ไม่เป็นไรฮะก็ติดธุระกันนะเนาะมาหลังจากนั้นมาจบเหรียญละ100ใช่ไหม2เหรียญเอาเรามาดูเหรียญละ150นะเหรียญละ150ไปเลยฮะ2เหรียญนี้สภาพแบบนี้แหละ ปาปาซื้อขายเหรียญตามสภาพท่านผู้ชมฮะเวลาปาปาให้แอดมินรับเหรียญมาก็เช่นเดียวกันนะจะเป็นชนิดราคาเดียวกันก็ช่างเนี่ยราคารับเข้าก็แตกต่างกันนะปาปาบอกไว้ก่อนนะแตกต่างกันนะฮะเพราะว่าเหรียญชนิดราคาเดียวกันเนี่ย อยู่ในระบบหมุนเวียนใช้จ่ายไม่เท่าเทียมกันเหรียญจะมีทั้งสุดกว่าสุดน้อยกว่ากันอะไรประมาณนั้นเข้าใจปาปาเนาะปาปาขายเหรียญไม่เท่ากันเนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยนะต้นตำรับเดิมๆเนี่ยเหรียญละ800เลยนะ เนี่ย800 700 600แต่นั้นเดิมๆสมัยก่อนนะปัจจุบันวันนี้ปาปา ไม่มั่นใจว่าเหรียญจะเผยโฉมมาเยอะนะเนาะหลายคนฮะก็เทขายเหรียญเทขายเหรียญกันออกมาฮะจากไม่เคยเห็นก็เห็นจากไม่เคยเข้าไปอยู่ในตลาดเหรียญก็ได้เข้ามาอยู่ฮะ นักสะสมเขาก็อ่านเกมขาดฮะท่านผู้ชมฮะพอเราขายแพงเขาก็อาจจะนิ่งๆไปฉะนั้น เวลาเจ้าของเหรียญส่งเหรียญมาเนี่ยปาปารับมาเนี่ยอยู่ในระดับนี้ปาปาขายระดับค่อนข้างจะ แตะเพดานไว้ก่อนเนี่ยปาปารู้ครับเพราะว่าต้องมาดูราคาตลาดเหรียญอีกท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องมาขายเหรียญที่ราคาไม่ค่อยจะสูงเท่าใดนักท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะค่อยๆทำความเข้าใจกับช่องของปาปาฮะสำหรับคน ขายเหรียญเนาะคนซื้อเหรียญก็เช่นเดียวกันอ่ะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ EP ที่257ตรงกับวันที่22เดือนตุลาคมปีพ.ศ.
66 โอกาสหน้าฟ้าใหม่พบเจอกันฮะ วันนี้คลิปนี้ป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านก่อนจากกันไปท่านผู้ชมป.ปลาฝากนิดหนึ่งขอร้องนิดหนึ่งให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วก็มากกว่านั้นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์โอเคฮะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สุขสวัสดีเป็นของ FC ทุกคนฮะหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนท่านผู้ชมฮะแล้วก็นำเงินแสนมาอุดหนุนเหรียญช่องของป.ปลาเนาะโอเคฮะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ